ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยของเราและทั่วโลกก็ก้าวเข้าสู่ยุคของ Digital เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กฎหมายบางอย่างยังคงก้าวตามไม่ทัน ดังนั้นวันนี้เราต้องพัฒนากฎหมายไปข้างหน้า และวิเคราะห์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะปกป้องและดูแลผลประโยชน์ของคนไทย โดย ETDA จะเป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนสิ่งนี้ครับ
ปัจจุบันผมก็เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำนักงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ในกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ผ่านมาผมส่วนใหญ่รับผิดชอบงานด้าน Cyber Security ดูแลระบบของภาครัฐเนี่ยมีความมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นสำหรับบริการภาครัฐเนี่ยเราดูแลประมาณ สองร้อยห้าสิบ หน่วยงานทำงานแบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด นะครับก็เป็นบริการที่เราได้รับความไว้วางใจค่อนข้างสูงจากหน่วยงานของรัฐ นอกจากการให้บริการกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยเรายังมีบริการให้กับหน่วยงานของเอกชนด้วย อาจจะยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาก็งานที่เราทำงานร่วมกับทางกรมสรรพากร ทางกรมสรรพากรเนี่ยมีความประสงค์ที่จะให้ใบกำกับภาษี สามารถทำเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ได้ เราก็ไปช่วยสรรพากรกำหนดมาตรฐานขึ้นมาว่าในการทำใบกำกับภาษีเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำยังไง ก่อนหน้าที่จะมีโควิด การประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังไม่ได้ยอมรับทางกฎหมาย ทาง ETDA ทางกระทรวงดิจิทัลมีความพยายามในการผลักดัน ให้การประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำได้และมีผลทางกฎหมาย มีการไปดูแลความน่าเชื่อถือของตัวระบบที่ใช้ในการประชุม พวกนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ ETDA ได้เข้าไปส่งเสริม แล้วก็ทำให้การทำธุรกรรมออนไลน์เนี่ยทำได้ง่ายขึ้น เรื่องของอีคอมเมิร์ซที่พอทุกคนต้องอยู่บ้านเนี่ยเราก็มีบริการ OCC Online Complaint Center นะครับที่จะ รองรับการร้องเรียน ถ้าเกิดในกรณีที่ไปซื้อของออนไลน์ทำธุรกรรมออนไลน์แล้วมีปัญหานะครับประชาชนทั่วไปสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องแล้วคอยประสานงาน การทำงานตรงนี้เนี่ย ETDA กระทรวงดิจิทัลเนี่ยไม่ได้ทำงานคนเดียว เราก็จะมีหน่วยงานในเครือข่าย เรามีความร่วมมือกับยกตัวอย่างเช่นสคบในการดูแลผู้บริโภค อย.ดูแลอาหาร ยาเครื่องสำอาง มีการทำงานร่วมกับทางตำรวจที่ดูแลเรื่อง Cyber เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราคิดว่าสำคัญและก็จำเป็นในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับการทำธุรกรรมออนไลน์
และในมุมมองของคุณชัยชนะอยากให้คนภายนอกมีภาพจำยังไงต่อ ETDA ครับ
ครับก็ปีนี้นะครับเป็นปีที่เราผลักดันเรื่องของ Go Digital with ETDA
ครับ
นะครับถ้าใครอยากจะ Go Digital แล้วยังติดขัดยังไม่แน่ใจจะไปยังไงจะทำยังไงติดต่อที่ ETDA มาเอกชนมีบางรายบอกว่าเนี่ยผมจะไปทำแอปสามารถที่จะขอสินเชื่อกู้เงินผ่านทางโมบายได้ จะทำยังไงดีในการกู้ยืมเงินเนี่ยมันต้องมีการลงลายมือชื่อ
ครับ
เอ๊ะแล้วการไปลงลายมือชื่อบนผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยทำยังไง เราก็ไปให้คำแนะนำกับบริษัทในการทำทำเรื่องพวกนี้
เป้าหมายต่อไปที่ท่านอยากทำในปี สองห้าหกสี่ มีเป้าหมายอะไรที่อยากทำมากที่สุดครับ
เรื่องของ Go Digital with ETDA เราต้องทำให้อันเนี้ยเกิดขึ้นได้จริง กลไกหลักที่สำคัญจะเป็นเรื่องของการยืนยันตัวตน ดังนั้นเนี่ยเรื่องของ Digital ไอ ดี
ครับ
เป็นเรื่องที่ ETDA จะต้องเร่งผลักดันให้เกิดการใช้งานได้จริง ปีนี้เองเนี่ยเรามีการยกร่างกฎหมายที่จะเข้าไปดูแลความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการที่จะออก Digital ไอ ดี นอกจากตัวกฎหมายเองซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาเนี่ยเรารอไม่ได้ เราก็เริ่มที่จะพูดคุยกับหน่วยงานที่จะให้บริการ มีการชวนเข้ามาอยู่ใน Sandbox ว่าถ้าไปให้บริการแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องเข้าไปดูแล เมื่อกฎหมายออกมาเนี่ยก็จะได้พร้อมให้บริการเลย พูดถึงความคาดหวังอยากจะเห็นกฎหมายนี้เสร็จภายในสิ้นปี ปีหน้าเราจะได้เริ่มใช้งานกันอย่างจริงจัง
ท่านมีเป้าหมายรองไหมครับว่าตัวไหนอยากผลักดันต่อไปครับ
เรื่องที่เราจะต้องทำแต่ว่ายังทำไม่เสร็จก็คือไปส่งเสริมให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย
ครับ
มี Digital Service มี e-Service
ครับ
ที่มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ เชื่อมต่อกันได้ ประชาชนเนี่ยไม่ต้องยุ่งวุ่นวายเข้าไปหลายที่หลายหน่วยงานในการทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จในช่วงปี หกสี่ ขยายไปถึงปี หกห้า
สุดท้ายมีอยากฝากอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ได้ทราบไหมครับ
ครับสองสามเรื่องที่อยากจะฝากไว้อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นคงปลอดภัย
ครับ
เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
ก็คงจะต้องดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษ ใช้ password ตรงไหนก็พยายามอย่าใช้ซ้ำ
ครับ
นะครับ เปลี่ยน password บ่อยๆ มีความตระหนักเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล ใฝ่หาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
เราจะเอาเทคโนโลยี Digital มาใช้ในการทำมาหากินได้อย่างไร ประเด็นที่สามเป็นเรื่องเชิงสังคม
ครับ
ควรจะต้องมีความตระหนักนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้คนใช้โซเชียลมีเดียก็เยอะ ใช้อินเทอร์เน็ตก็เยอะ
ครับ
แต่ว่าเรายังขาดความตระหนักกันค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
บางทีเราคิดอะไรก็พิมพ์ไปเลยนะครับมันก็ทำให้เกิดผลกระทบในเชิงลบก็ได้
อืม
บวกก็ได้
ครับ
ดังนั้นคิดเยอะๆก่อนที่จะพิมพ์นะครับ แล้วก็รู้จักขอโทษ รู้จักให้อภัย ก็จะทำให้เราอยู่กันในสังคม Digital ได้ดีขึ้น